เกิดเหตุความวุ่นวายมากเลยครับที่อิสราเอล ตามที่มีการประกาศเตือนคนไทยในอิสราเอล โดยเหตุโจมตีนะครับด้วยจรวดโจมตีจากฉนวนกาซาไปยังหลายพื้นที่ในอิสราเอล แล้วก็มีผู้ก่อการร้ายเนี่ยปลอมตัวมานะครับเป็นปุถุชนชาวบ้านเลยครับไม่ได้ใส่ชุดทหารแทรกซึมเข้ามาในพื้นที่ของอิสราเอลตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ทางสถานเอกอัครราชทูตนะครับก็ขอเตือนให้คนไทยเนี่ยเข้าไปหลบอยู่ในที่ที่ปลอดภัยนะครับทันทีที่ได้ยินเสียงไซเรนครับหากไม่ทันเนี่ยก็ให้หมอบลงราบกับพื้นครับไม่ถ่ายรูปไม่วิ่งออกไปที่โล่งไม่ตื่นตระหนกนะครับ แล้วก็ปฏิบัติตามมาตรการของทางการอิสราเอลอย่างเคร่งครัดครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยที่อยู่โดยเฉพาะผู้ที่อยู่อาศัยในเขตภาคใต้หรือใกล้เคียงกับฉนวนกาซาและภาคกลางรวมถึงกรุงเทลอาวีฟนะครับไม่ออกจากที่พักอาศัย โดยคนไทยที่อยู่ที่อิสราเอลครับสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ฮอตไลน์ของสถานทูตเทลอาวีฟได้ตลอด 24 ชั่วโมง